สาวเธอทำที่ลอยแล้วได้แรงเร็วเลวอย่างใด เป็นนางให้มันสุขใจต้องขออภัยเธอทักไม่ยากอย่าให้ยาดาที่ทาลูกให้พอมีสุขใจสักวันเถิดนะ รักลูก ตลอดเวลาเพียงแต่ขอมาผ่อนคลายผ่อนคลายเห็นอะไรลายมันตายแน่แน่นั่นคือทางแก้ก็คือสุขใจแล้วก่อนจะเป็นได้ออกอาการผัวเกิดกันมาเด้อมา ผัวเกิดกัน มาเด้อมา หัวใจ ลงทะเบียนมาไปตัวเอาไปไปใจเก็บรักษา ย้อนจะนั้นแล้วมันมีแค่ เห็นหน้า ไปกับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร ช่วยวอนลมเจ้าบอกมาเลย
ไอ้บ่ได้ปื้อลางใจ หัวใจก็เลยเจ็บหนัก เมื่อเห็นตำตาทับทัก ว่าน้องนั้นมีผู้ใหม่ เดินจูงมือซื้อของยิ้มหวานหยอกกันทุกใจ จังว่าเราน้องน้อยใจ และบอกเป็นแค่เพื่อนกัน ไอ้เสียบอกว่า มากๆครับโอ้ยดีใจหลายๆนะครับวันนี้ อันนี้ไอดินอภินันท์เดอร์ครับบอมเมนไอมันแคนเดอร์ อย่าเข้าใจผิดนะครับไอมันแคนเราไทยดีไลนะครับผม นะฮะนานๆเนี่ยมาทีนึงนะครับมาบอกความสุขความบันเทิงทีนึงนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับเจ้าของร้านนะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่มาให้กำลังใจวันนี้เนาะนะครับวันนี้อยากให้ทุกคนที่อยู่ที่นี่นะฮะขอเอาความสุขกลับบ้านให้หมดเด้อ อย่าให้เหลือความสุขแม้แต่นิดเดียวนะครับเราไม่ได้เจอไม่ได้มาเจอกันแบบนี้ทุกวันหรอกใช่ไหมฮะนะครับวันนี้นะฮะใครที่เราเป็นความสุขก็ขอเอาความสุขกลับบ้านให้หมดนะครับอยากฟังเพลงไหนขอกันขึ้นมา ร้องได้ก็จะร้องให้ฟัง ขั้นหู ขั้นหู บอกเองอย่างมาเกาเอง ค่อยมาเต้นกันมาสนุกกันนะครับเพลงต่อไปนี้ชื่อเพลงว่าตั๋วกันจอจอครับผม ขอบคุณครับน่ารักมากๆฮะ กับกันนั่นแล้วแนวนอนเปลี่ยนใจ คง ว่าได้ ว่าอย่าเสียใจเลยนะ อดีตเคยหวานปล่อยมันผ่านไปแล้วลืมน้องสา อาจมีคนดีเพราะกว่า เดินเข้ามาเติม รักเรา แต่ใจ ที่ยังแต่งงาน แฟนงานวันที่ ที่ทำเสียใจสักไหน ยืนยันจอจอเหตุการณ์หลังน้องน้องคนใหม่ อายดีบอกเลยน้อง มีเจ้า ได้เอ่ยมาว่า ยืดเวลา ให้แน่จากไว้ค่อยไป ให้หัวใจตอนทั้งทั้งสุดท้ายก็ลา ยืดเวลาให้แน่จากไว้ค่อยไป ให้หัวใจได้เอ่ยเขียนคำว่าลืมมา ให้ตอน ฉันยอมการเช็ดน้ำตา ให้ลมหายใจอ่อนล้า ตั้งหลักทางเวลา โอ้ยใครบอกเจ้าหรือยังมีคนบอกหรือยัง ว่าน่ารักใจ ว่าน่าสนใจ จากกทม กทม มานานเท่าไร ลูกเจ้าถูกเอาถ้าเจ้าถูกใส่ใส่ขี้ยังพา ที่เรารู้สีใส่ความจริงไม่ทำว่าน้องว่าเราต้องใจไม่ใจจริงนั่นเพราะคนนั้นว่าตายเพราะคนเสียว่าสารไม่ได้ดี ดีใจที่เลย ดีใจที่เลยพี่ไม่ต้องต้องบังอ่อนเลย รักที่ว่ารักที่ว่าอยู่กับเธอน้องไม่ใช่จะรักใคร ไม่รักใครไม่ใคร ต่อเลยไหมต่อเลยไหมต่อเลยไหม ไอ้คนจอมเป็นประจำผู้สาวชุดดำคือสบายแดง ถูกโยเอาไว้สิ้นแสงเรื่องจอมตำแหน่งโตอ่างเวที ทำเพลงว่าฟ้าจน ด้วยชีวิตเต้นตามดนตรี ส่วนหลังน้องเป็นแถว เขาบอกว่ามีคนหักเขา ใจ สุดท้ายเอาแต่แต่ริ เพื่อชีวิตในที่สดใสอ้าว สติงลูกชุดหมอลำโบราณสีดำต่อเลยคนลำใหญ่ ว่าแต่ใส่ข้างเพิ่นเข้าไปแล้วเขาทำไมก็เกิดน้ำตามนแก คือกันว่าวันข้างหน้า คำว่าชนะจะหาเจอบ่ ทางเดินคนจน ทุกทวงมีหลุมมีบ่อ อายอยากบอกบอก กับเจ้า เดี นะ แต่อายจำเป็นต้องพักต้องมา ด้วยบทเรียนหางแบกไว้หลายอย่าง มาคนเดียว หรือมีเจ้าเดินทาง ผู้บ่ผ่าน อายก็คิดหลายว่า ไปทาง น้องสิก้าวไปกับอายบ่ ไปทางอายบ่ น้องสิก้าวไปกับอายบ่ น้องจะ มา หรืออยากเปลี่ยนใจ เจ้าคบกับอายมาโดน รู้ดีว่าฉันจะตาย ไว้บ่ไหว อยากให้ทบทวนอีกที บ่รู้ต้องเจอ อะไรอีกบ้าง บ่รู้ว่าความมีหรือบ่มี ลำพังตัวเองบอกได้ว่าลุยเต็มที่ ห่วงแต่คนดี บ่รู้สิคิดจังได ลำยิน ที่ได้เพียงเพลงอยากร้องและช่วย อยู่ใต้เธอ เงียบเงียบพอดีคนไม่อยากเอา มันร้องแจ๋วหัวใจเบา คือสิเป็นเขาแท้ๆ เจ้าคือสิมักเขาลาย แม่นบ่ลาแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่ เดินไอ้แบบบ่หัวซาทั้งที่เคยแพ้ เมื่อเป็นความต้องการของเจ้า ไอ้สิยอมรับความพ่ายแพ้หลีกทางให้อย่างแพ้แพ้แม้เจ้าเรา ขอบคุณหลายๆครับโอ้ขอบคุณที่ร้องช่วยนะฮะ บางคนบางคนร้องไม่เป็นก็พูดคำว่าทัวงาทัวงาทัวงาจบเพลงเข้าเข้าเหมือนกันฮะเข้าเหมือนกันไม่ขายหน้า จริงๆแล้วจริงๆแล้วคนหน้าตาดี โอ้ ไอเรื่องหอมแก้มที่ผมเสียวอยู่นะฮะ หอมสองเทือแล้วเด้อเจ้าสองเทือแล้วเด้อ ไปสิไหมเจ้าเรื่องบาดเนี่ย จริงๆไอ้เรื่องหอมแก้มนี่ผมมีรุ่นน้องอยู่คนหนึ่งนะครับเป็นศิลปินนะฮะก็เจอแม่ยกหอมแก้มนี่แหละฮะ ก็ก้มโน้มคอให้เขาหอมแก้มแม่ยก ได้ทีแม่ยกก็กอดคอเลยหอมปึ๊บทันที เสือกไม่หอมแก้มจูบปากทันทีเลยนะฮะ